สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผม MSRKZ วันนี้เราอยู่กันใน map ผ่อนคลายเบาสมองกันบ้างนะครับ เดี๋ยวลงเกมผีบ้างแต่ผมหลอนนะครับ ดูดิ ไอ้ noob เรานะครับ ตอนนี้มันเหมือนจะเหมือนมันจะมีตัวเชื่อมอยู่ เหมือนตัวเรามันจะขาดไปอ่ะ เราก็เลยต้องมีเชือกเชื่อมมาไว้ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ว่ามันมีอะไรมั่งนะครับ โดนลาก เออมานี่ ไอ้ส่วนละไอ้ส่วนบน เดี๋ยวส่วนล่างจะพาทัวร์ แถมมีแต่ส่วนล่างแล้วปีนบันไดได้ไงวะเนี่ย โอ้ข้างบนมีดวงดาวเลยด้วย เฮ้ย อย่าล่วงเลย แม่ จะยืนดูแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ ไปสไลเดอร์ สไลด์ลงไปเลย สไลเดอร์แต่ไม่สไลเดอร์เออตกน้ำเลย ในน้ำมีอะไรหรือเปล่า อันนี้อะไรแดงๆเนี่ย โอ้โดฟามิงโก เอ็งไม่ได้อยู่ในอิมเพลดาวเหรอ คนละโดฟามิงโกปะโถ มาดูกันว่าข้างล่างมันมีอะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่เคยลงมาเหมือนกันตรงเนี้ย เหมือนมันจะมีรูอะไรสักอย่าง รูอะไรอะ เฮ้ย ส่วน ส่วนบนมันบังวะ นี่คืออะไรอะ จ๊ะเอ๋ โอ้โห แสบตาไม่ใช่ไฟซีนอน ที่ไหนวะเนี่ย ทำไมมันจ้าจัง โอ้โห มันจ้าเกินนะผู้ชม ผมตาจะบอดรีตัวก่อน ผมไม่ไหวอะผมมองแล้วไม่เห็นเลยตอนเนี้ยมันจ้าเกินอะ อือหือ อย่างกับไฟซีนอนนะเมื่อกี้ ลืมไปว่าเรามีที่ยิงด้วย นี่ อันนี้อะไรอะ หมอนเหรอ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย แต่มันมีรถให้ขับด้วยนะแบบเนี้ย เอาจะขับรถมาขี่จรวดเฉยเลย เอา เอาไปแล้วครับ เอาไปแล้ว เอาไปกันใหญ่แล้ว เอา โว้ เอาไปกันใหญ่แล้ว เอา โอ้ย จรวดดิฟเอ้ย ดิฟ ดิฟโชยนะจรวดดิฟ ดิฟ เคยเห็นจรวดดิฟป่ะท่านผู้ชม นี่จรวดดิฟ นี่เอ้ย ไปไหนแล้ว เอา โอ้ย ลงเถอะ ลง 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 โอ้โห เอาไอ้จรวดเราพุ่งไปแล้ว ช่างมัน ขอขึ้นครั้งเดียวพอ อันนี้คืออะไรนี่ ที่หมุนหน้าเค้กเหรอ เอ้ยนี่มันจรวดแล้วหรือเปล่าวะนะที่มันหมุนอยู่นะอ๋อไม่ใช่ อันนี้แหละ ปืนใหญ่ โอ้โห เข้าไปแล้วโดนยิง มีแค่ท่อนล่างนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ โอ้ยรถเหรอแล้วมันจะขี่รถยังไงวะพวงมาลัยก็ไม่มี คือไงขี่ไงอ่ะ เอาขี่ได้เฉยเลยดูดิเอารถหายไปแล้ว ที่นี่เนี่ยมันมั่วไปหมดเลยนะท่านผู้ชม อันนี้รูเลยนี่ อันนี้รูเลยนี่ ขอเข้าไปสำรวจนะอ๋อรูเอารถเหรออ๋อมันคือรูเอารถ แห่มาแล้ว ถอยหลังได้ไหมถอยหลัง เฮ้ยใครมันชนวะไอ้จรวดมันชนตูดผม ไอ้จรวด เอาโอ้ยงงมาแล้วเอางงมาแล้วเอาออกก่อนเอาออกก่อน ลุกลุกลุก เฮ้ยตรงนี้ก็ที่เอารถนี่ใช่ไหม โอ้รถพ่วงเหรอ ตรงนั้นไม่มีบันไดด้วยเดี๋ยวจะไปดูกันเลยปะ เพื่อความไวยิงไอ้สลิงไปเลย ตรงนี้จรวด กระโดดขึ้นไปฮึบ โอ้โหเฮ้ยมันโยกมันโยกไอ้จรวดมาอีกแล้วเอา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  อะไรวะน่า โอ้ยตัวมันยาวขึ้น โอ้แมปนี้มีแต่คนแปลกๆโอ้ขึ้นยาก ลองไปไอ้ที่หมุนๆนั่นไหมน่ะ ไปดูกันมันคืออะไร อ๋อบักบักเอา โอ้โดนเบี่ยงโอ้ยผมโดนเบี่ยง ผมโดนอะไรเบี่ยงก็ไม่รู้ มันคือแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม โอ้โห ถ้าทางคลิปมีแค่นี้นี่ สมมุติถ้าทางคลิปมีแค่นี้ท่านผู้ชมจะด่าผมไหม ก็คงจะไม่รอดเหมือนกันนะ <laughs> แต่ไปเล่นที่อื่นมั่ง อ๋อข้างบนนี้มันก็มีที่ของให้เล่นอยู่นี่ใช่ไหม ไอ้พวกนี้เหมือนที่วิ่งหนูแฮมสเตอร์เลยว่ะเนี่ยพวกเนี้ย หรือใช่วะอันนี้คืออะไร เอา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 เข้าไปแล้วก็โดนปั่นออกมา อันนี้ที่วิ่งหนูแฮมสเตอร์ ใช่เลยเนี่ยที่วิ่งหนูแฮมสเตอร์ โอ้โหโว้โว้โว้ อันนี้เรือแหละเรือยางเหรอ ผมจะเอาเรือยางมาได้ไหม มานี่เรือยางมานี่ โอ้โหมันยิงทะลุเรือยางไปเลยเอาไม่ได้ กระโดดขึ้นมาฮึบ แมปนี้มันมันเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็มีแค่นี้แหละ แต่รถคันนี้ขี่ได้ผมเคยมาขี่แล้วนะไอ้ไอ้นี่นี่คันนี้คันนี้เอาคันนี้อย่าเฮ้ยรถกูกูจะเอากูจะเอาคันนี้ เอ้ยจะเด้งออกเลย ผมเผลอไปกดผิดเมื่อกี้ เอารถคันนี้ ขนาดรถยังแปลกอะแมปนี้ดูดิ รถสามเหลี่ยม แล้วเลี้ยวยังไงเนี่ย เฮ้ยแล้วถ้าผมยิงสลิงไปเลยอะ อ๋อมันมันก็ไปแค่ตัวคิดว่ามันจะไปทางรถ ว่าจะไม่ขึ้นจรวดแล้วแต่เราต้องหาอะไรใหม่ๆงั้นอีกสักรอบหนึ่งไป เฮ้ยยิงยิง ผมอยากไปดวงดาวผมอยากไปดาวเอ้ยกูยิงโดนใช่ไหม นู่นนู่นนู่นผมจะไปดาวสีแดง โอ้ตอนนี้ผมอยู่บนดาวสีแดงแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปอีกได้ไหม ขอขึ้นไปอีกได้ไหม ทำไมดาวมันดูไม่แข็งแรงเลยอะ โอ้ยเออ นี่เลยนะคนตกลงมาจากดาว อันนี้คือ <laughs> ดูไอ้นี่มันทำมาเพื่ออะไรเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ยไหนลองดิ อ๋อคือที่นั่ง เพื่ออะไรวะ เนี่ยผมจะยิงขึ้นไปบนไอ้นี่นะ โอ้โอ้โอ้โดนหมุนเล่นเอ้าเอ้าเอ้า เพื่ออะไรอีกเนี่ย มันเล่นเพื่ออะไรเนี่ย เราไปดูไอ้จรวดหัวทิ่มกันไหม เผื่อมันมันจะมีประตูทางเข้าอะไรสักอย่าง ลองดูนะ มีไหมประตูหรือมันเป็นแค่พ็อป ประกอบฉาก โอเคคงจะเป็นอย่างนั้นแล้วแหละคงจะเป็นแค่ของประกอบฉาก จรวดอีกสักทีไป ผมบินไปแล้วครับเอ้า โอ้บินได้แป๊บเดียว โอ้ จรวดไม่ดี อันนี้ห่วงยาง ไม่ใช่ห่วงใยแต่เป็นห่วงยาง เอาอะไรวะน่ะ อันนี้คือถ้ำอะไร ไม่มีอะไรใช่ไหม เหมือนจะไม่มีอะไร ขนาดคูณสองเติมแปดสิบ Robux เพื่อให้ขนาดคูณสองเพื่ออะไร <laughs> อะไรเดีย เฮ้ยเจอไอ้ยาวๆแบบนี้อีกแล้วอ่ะ นี่ไอ้ยาวๆดึงได้ไหม ดึงมานี่ไอ้ส่วนบน ดึงมานี่ดึงมานี่ขูดแรงไม่พอ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีทางเข้า ตรงนี้มีทางเข้าถ้ำ ท่านผู้ชมตรงนี้มีทางเข้าถ้ำ แล้วถ้าผมยิงปืนเข้าไปอ่ะ ยิงปืนเข้าไป เฮ้ยผมเข้ามาได้แล้วนี่อ๋อเป็นเป็นมันเป็นเก้าอี้นั่งใช่ไหม เหมือนเดิมครับผมก็จะพูดคำเดิมว่าเข้ามาทำเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ โอ้โหแล้วแสงแบบ จ้ามากอะ โคตรจ้า ครีมกันแดดน่าจะเอาไม่อยู่นะทรงเนี้ย ออกไปข้างนอกดีกว่านะ เออ ก็โอเคนะท่านผู้ชม วันนี้ผมก็พามาเบาสมองกันนะครับ เป็นแมป อะไรแปลกๆแบบเนี้ย เออ แปลกจริงอะอย่างแปลกเลยอะ เฮ้ย ผมเห็นอะไรหนามๆ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะ ส่วนคลิปหน้านะจะเป็นแมปอะไรหรือจะเป็นเกมอะไรใน Roblox นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม แล้วผมก็ตกมาในหลุมหนามอะไรวะเนี่ย โอ้ มั่วไปหมดแล้ว เอามั่ว เอามั่ว